โยสวัสดีทุกคน ที่ชอบเล่น Roblox map ตัวโยซีทุกคนนะครับ ยังอยู่ผม ชิวเบน Channel วันนี้ก็จะมาสอนหาหมัด sb first หรือหมัดเจ้าทะเล แล้วก็หมัด chil guy ก็เนี้ยหมัด sb first หมัดแรกที่ผมจะมาสอนหา ก็เดี๋ยวไปรีวิว skill กันเลย ไปที่เกาะแรกกัน ก่อนเนี้ยมาที่เกาะแรกแล้ว skill แรกนะก็จะเป็นการต่อยเราโป๊ะนี่ skill ที่สองครับเป็น skill แบบเนี้ยมันจะเป็นวงเงี้ยก็มีฝนลงมา ก็จะมีอยู่สอง skill นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าผมเล่นสายอะไร ผมเล่นสายดาบนะฮะ เดี๋ยวรี skill เดี๋ยวรี stack ก่อน ก็มาทดสอบ damage ก่อนนะ skill Z ยี่สิบสองล้าน skill X ห้าสิบเจ็ดล้านแรงอยู่นะ อันนี้ผมใช้เป็นดาวขาวนะฮะ ก็แรงอยู่ เป็นดาวที่แรง เป็นอันดับสามของ map นี้ ก็เดี๋ยวจะไปลงดันให้ดูเลยนะ ไปเลยที่เกาะโดนัทนี่ ตอนน้ำสั่นเลย นี่นี่วิธีฝะวิธีลงดันง่ายๆครับกด skill X ตุ๊บแค่นี้ก็หายละ skill X นี่คือดีมากครับลงดันดีดีมาก แต่หมัดนี้มันตีรวบมันไม่ไม่ได้นะ มันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าใครไม่มีหมัดโรนโดก็ทำหมัดนี้ก่อนได้ สะสมไว้ในคลังนะครับ จะดีมาก ก็ damage ก็แรงอยู่ skill ที่รวบได้ก็เป็น skill X เนี่ย แบบนี้เลย นี่ตีพวกเกาเล่นใหญ่ก็แรงอยู่นะ อันนี้เพิ่งจะ wave อันนี้ wave สี่นะฮะจะ wave สุดท้ายละ ไวมาก มีตีเลย เดี๋ยวตีบอสให้ดูเลย เนี่ยตีบอสก็จะใช้เวลาหน่อย มันตีไม่ค่อยแรงอ่ะ ตีมากสุดก็ได้แค่ครึ่งหลอดอ่ะ ต้องใช้ไปสอง สองสามรอบอ่ะถึงจะตาย skill ที่แบกของหมัดนี้ก็เป็น skill X นี่นะครับ ตีแรงมาก ก็เนี่ยครับลงดันเรียบร้อยแล้ว ก็ลงดันง่ายอยู่ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย ไม่ดีเท่ามาโรนโด มาโรนโดจะดีกว่านะครับ ก็ตัดมาที่วิธีการหาหมัด sb first เลยนะฮะ วิธีการหาคือเราต้องไปดูก่อนว่าต้องใช้ของอะไรบ้างนะ ของที่ใช้ก็ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็น่าจะมีนี่เลยเนี่ย มีอันนี้นอนครับเป็นวิง แล้วก็ซากุระ แต่ซากุระผมไม่มีอ่ะตอนนี้ เดี๋ยวไปที่เกาะเนี่ยเกาะหิมะนะสำหรับที่ทำหมัดนี่ครับไหนวะ Snow Island นี่นี่มันจะมีลูกศรอยู่คุณก็ไปตรงลูกศรเลย นี่ก็มันจะมีรูลงมาเลยนี่จะเป็นตัวนี้ครับ นี่นี่ใช้เป็นห้าล้านครับ เงินห้าล้านเบรี สามพันรูบี้ แล้วก็ห้า skill แล้วก็สิบซากุระยี่สิบห้าวิง ก็เราไปเตรียมตังรูบี้กันไว้เลยนะ เตรียมตังรูบี้ไว้ก่อนเลย ส่วนของทั้งสามอย่างนะผมจะพาไปหา ชิ้นแรกเลยนะครับ ก็คือ skill วิธีหาก็คือเราต้องไปที่เกาะสเปซนะฮะ ไปตีดราก้อนบอลนะ นี่ ไหนว่าบอสอยู่ไหนดราก้อนบอส นี่ไปหลบอยู่หลัง ยู เอฟ โอ นี่นี่อยู่ตรงนี้ เนี่ยสเกลยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็ตีไปเลย หมัดก็ตีบอสเบาหน่อยนี่ drop ละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ใช้ห้าอัน แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เป็นทางด้านของซากุระ ให้เราไปที่เกาะซากุระเลย นี่วาร์ปไปเลย ชึบ ตึ๊บ นี่มันก็จะเป็นที่ทำฉายา ที่เปลี่ยนฉายากับที่ทำดาบโยรุวีสอง แต่ถ้าผมได้ดาบโยรุวีหนึ่งจะมาสอนทำโยรุวีสอง นี่ขึ้นมาตรงนี้ มันจะมีบอสตัวนี้อยู่พิงสตอง ก็ตีมันเลย มันจะมีโอกาส drop ซากุระอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส drop ซูซูด้วยนะ หรือถ้าใครอยากทำสามดาวก็มาตีได้ โอเคครับ ทีนี้ก็มาอยู่ที่ของชิ้นที่สามนะ ก็คือปีก ปีกของเผ่าสกายอ่ะ นี่เราต้องมาตีสกายอีลิทครับ มันจะ drop มันจะ drop ปีกนะ มันจะเขียนว่า wing อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ระดับอะไรก็ไม่รู้อะระดับแรงนะ ระดับสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็ใช้ auto click เอ เอฟ เค ให้ไอตัวละครเราตีได้เลย หาอะไรที่มันแบบแรงๆกับต่อยอย่างเงี้ยต่อยเงี้ยทีเดียวตายอ่ะให้ auto click กดตีเรื่อยๆ ให้มัน drop ให้ได้ยี่สิบห้าอัน ผมก็ลืมบอกนะว่าซากุระใช้กันซากุระเนี่ยใช้อยู่สิบอันนะฮะ ก็พอเราได้ของครบทั้งสามอย่างกับตังแล้วก็ ruby เนี่ย ก็ให้เราเนี่ย ไปที่เกาะกันเลยครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงเกาะแล้วนะฮะ ก็ลงไปแลกได้เลยนี่ครับ แล้วก็จะได้หมัด sb first หรือหมัดเจ้าทะเลมาแล้วนะครับ ก็ลงนั้นก็ดีนะ ดีอยู่ แต่แนะนำให้มีเพื่อนไปช่วยด้วยดีกว่า ถ้าคุณจะใช้หมัดนี้ถ้ามีแค่หมัดเนี้ย ให้เพื่อนช่วยจะดีมาก เขาว่ามันไหลบอสได้ก็ไม่ค่อยเร็วมาก แต่ก็ถือว่าดีอ่ะ ก็นะ เดี๋ยว เราจะมาสอนทำหมัดต่อไปเลยก็คือ นี่หมัด Chill Guy ระดับ Legendary เหมือนกันนะทั้งสองอันเลย Chill Guy นะฮะ วิธีไปนะฮะ ให้เราเอาผลประตูขึ้นมา skill V มันจะเป็นเกาะตรงนี้นะเห็นว่าอะไรอะ Hunter's Island สักอย่าง แล้วก็กด แล้วกดไปเลยตรงนี้ก็มาถึงเกาะใช่ไหมครับ มันก็จะมาวับอยู่ตรงนี้ครับ ข้างหลังเราเนี่ยครับ นี่คือตัว Chill Guy ใช้ทำ quest ก็กด get quest ไปได้เลย quest ก็คือ Defeat Dead Zombie นะฮะ ก็คือมันจะเป็นบอสซอมบี้ อันนี้คือมอนธรรมดานะ มันกากๆโง่ๆนะฮะ ส่วนบอสจะอยู่ตรงนี้ นี่นี่เลี้ยวมาเลยครับ อันนี้คือเกาะที่ใช้ฟาร์มเกาะสุดท้ายนะ ให้เวลตัน เนี่ยแล้วก็ตีให้ครบห้าสิบตัวไปเลยครับ พอเราได้ครบห้าสิบพอเราตีครบห้าสิบตัวก็จะได้เด้งเข้าไออันนี้เลยนะ เด้งเข้า inventory เราเลยนะฮะ มันก็จะรูปร่างเป็นสติกเกอร์ แล้วก็มีรูป Chill Guy เงี้ยโปรไฟล์แบบโคตรเกรียนเหมือนเลโกคู่เลย เหมือนโรนลโดนะก็ skill แรกนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มี skill เดียวนะ เป็นการเสก Chill Guy มาตีนะฮะ damage ก็ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่หรอก ตรงนั้นก็ไม่ค่อยดีนะ เอาเป็นของสะสมจะดีกว่านะ แต่ว่าช่วยเพื่อนลงใช้ช่วยช่วยเพื่อนลงนั้นมันตีแรงไหมก็พอได้นิดหน่อย นิดเดียวเอง ไม่ได้โกงมากนะ เดี๋ยวจะไปรีวิวความแรงกันเลย ไปที่ ไปที่เกาะนี่กันเลยนะครับ เกาะแรก ก็ตอนนี้ก็มาที่เกาะแรกแล้วใช่ไหมครับ ก็มารีวิวความแรงเลย ก็อัพเป็นสายหมัดแล้วครับ เพราะผมจะเป็น ทางด้านของ ดาวทองนะฮะ ดาวอันดับสี่ ซึ่ง หมัดมันไม่ค่อยแรงอยู่แล้วนะ ถึงจะอัพเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยแรงอยู่ดีอะ ถ้าจะให้แรงๆก็ต้องเป็นดาวลุง ซึ่งมันไม่คุ้มเลยนะ ถ้าใช้กับหมัดนี้ ไม่ค่อยแรงนะฮะ เนี่ยเนี่ยดูดู แต่ถ้าตีแบบมันไม่ได้ไปไหนแบบอยู่ข้างมันก็พอแรงอยู่ ก็ แรงได้อยู่ แต่ว่าการต่อยธรรมดาของมันเนี่ย ก็แรงอยู่นะ เนี่ย แรงอยู่นิดหน่อย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการหาหมัดชิวกาย ก็ผมก็ลืมลงดันให้ดูนะฮะ ซึ่งก็ไม่ค่อยอยากลงหมัดมันกากอะ คลิปหน้าก็ไม่รู้จะลงอะไรละ คลิปหน้าเดี๋ยวมาจัดอันดับ จัดอันดับ ของที่ผมมีในคลังนะ ว่าอันไหนดีสุด รวมทั้งหมัดทั้งดาบเลย ก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย